ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มาแนะนำอะไรนะครับวันนี้ก็ จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องที่ไปฉีด วัคซีนป้องกัน covid 19 นะครับ ป้องกัน ไวรัส covid 19 อะไรเนี่ยนะครับ ครับก็ไป ที่ ตะพานหินภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่ 30 นะครับ ตอนที่ไป นะครับก็ เป็นกังวลนะตอนที่ไปก็รู้สึกว่าเป็นกังวลอยู่นะครับก็นี่เป็นใบที่แบบ ตอนที่ฉีดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ใบเนี้ย หลังจากที่เราไปเข้าในส่วนที่ ในส่วนเขาเรียกอะไร ฉีดนะครับ หมอ เจ้าหน้าที่เขาก็จะ นำใบนี้มาให้หลังจากที่เรา ส่งใบนี้มาให้เราสำหรับเวลาที่เราฉีดเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ไว้นะครับทุกคนเลยนะครับ แบบ จัดคิวได้ดีมากแล้วก็แบบไม่มีปัญหาไม่มีแบบการแซงคิวหรือว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นระบบที่เรียบร้อยมากด้วยแต่ละคนที่ผมเห็นนะเหนื่อยนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นใบที่ว่าได้มาหลังจากฉีดนะครับ ฉีดแล้วก็ให้นั่งพัก30นาทีนะครับ ก่อนไปนี่ผมก็เพื่อนแนะนำให้กินน้ำบ่อยๆนะผมก็กินไปนะครับน้ำดื่มน้ำบ่อยๆดื่มน้ำบ่อยๆนะครับก็ ตอนที่ไปก็กังวล นะครับก็จนกระทั่งนู่นฮะ เริ่มเข้าไปสแกน อุณหภูมินะครับแล้วก็ วัดความดันนะครับแล้วก็ ด่านต่อไปก็เช็คประวัตินะครับ ช่วงนี้เขาก็จะถามแบบปกตินะครับก็จะถามแบบ ในส่วนของเราเนี่ยนะประวัติอะไรยังไงเป็นอะไรยังไงมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เสร็จนั้นก็ไปจุดคัดกรองอันนี้ก็จะละเอียดขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับจุดคัดกรองนะครับ อันนี้ หลังจากที่เราฉีดเสร็จนะครับฉีดเสร็จ ก็นั่งพัก30นาทีเพื่อดูอาการนะครับ ที่ผมไปนี่เขาจะมีเตียงสนามเขาจะมีเตียง เอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับว่าถ้าใครเป็นไรเล็กน้อยเนี่ยสามารถที่จะนอนพักตรงนั้นได้เลยนะครับตอนนั้นที่ผมไปสึกจะมีอยู่ประมาณ8เตียงนะครับ8เตียงแต่ไม่มีคนนอนเลยนะครับไม่มีคนนอน ยังไม่มีคนนอนครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นหลังจากที่เรานั่งพักเสร็จแล้ว30นาทีเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปได้เลยนะครับเดินออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ หลังจากที่เรากลับบ้านเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมว่า มีเนี่ยอันนี้อาการที่ หากมีอาการดังกล่าวนะครับหลังฉีดวัคซีนนะครับก็คือหลังจากที่เรากลับบ้านแล้วเนี่ย ก็ให้เราติดต่อสถาน พยาบาลเนี่ยว่า โรงพยาบาลที่มาฉีดให้เราเนี่ยเขาจะให้เบอร์โทรอยู่ในนี้เลยนะครับอันนี้แต่ว่าผมลบไปนะเผื่อไม่อยากให้เป็นการรบกวนแบบเผื่ออาจโรงพยาบาลอาจจะไม่อยากให้เราเอามาลงนะผมก็เลยต้องลบชื่อตัวเองแล้วลบโรงพยาบาลกับเบอร์โทรไปด้วยนะครับเพื่อ กันไว้ก่อนนะก็นี่ครับถ้าเรากลับมาบ้านแล้วไม่มีแรงนะครับแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลันนะครับ ไข้หรือปวดศีรษะอันนี้คือแบบเป็นไข้หรือปวดศีรษะแบบอย่างแรงเลยนะถ้าเป็นไข้หรือปวดศีรษะธรรมดาอย่างเงี้ย เหมือนเราปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ธรรมดาแล้วกินยานะครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ยกลับมาเนี่ย ไม่สบายทั้งผัวทั้งเมียนะครับเขาก็กินยาแค่ปวดลดไข้นะครับพอ วันที่30ไปฉีดวันที่1กินแค่ยาวันที่2ก็มาทำงานได้แล้วนะครับแต่ว่ายังมีอาการอ่อนแรงมากแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดที่ว่าเราต้องมันไม่ถึงขนาดไม่ได้เข้าขั้นใน6ตัวอย่างที่เขายกมานะครับแล้วก็ ปวดบนแดนร้อนบริเวณที่ฉีดนะครับ ปวดเมื่อยอ่อนเพลียนะครับ ผื่นลมพิษนะครับแล้วก็อาการอื่นๆเช่นท้องเสียนะถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้โทรไปที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้จะเป็นใบนัดนะครับเป็นใบนัดที่ผมได้มานะครับ อันนี้เป็นสายด่วนฮอตไลน์นะครับ1669นะครับอันแล้วก็ชื่อนามสกุลเขาจะมีสถานที่ฉีดนะครับผมก็ลบโรงพยาบาลออกไปนะครับ หมายเลขโรงพยาบาลผมก็ลบไว้ก่อนนะเพื่อความสบายใจของทางโรงพยาบาลครับ อันนี้ก็เป็นการมีนัดเข็มที่2ด้วยนะครับเข็มที่2นี่ก็คือวันที่17กันยานะครับเห็นไหม17กันยานะครับนี่เข็มที่2นะครับ อันนี้ต่อไปในตัวนี้นี่ วัคซีนเนี่ยที่ผมไอ้นี่มาก็จะเป็น วัคซีน เขาเรียกว่า กล่องที่129นะครับ ขวดที่8นะครับเข็มที่3นะคนที่3ก็คือเข็มที่3เนี่ยครับ เรียกง่ายๆคือเข็มที่3นะในของขวดที่8นะไอ้ขวดที่8เนี่ยจากกล่องที่129กล่องแล้วนะวันนั้นก็ฉีดเยอะนะว่าฉีดเยอะครับ อันนี้เขาไม่รู้ว่าเขารวมแต่วันไหนนะครับ คราวนี้ คนที่ไปฉีดแล้วเนี่ยถ้ายังกังวลเนี่ยอย่างเพื่อนผมนี่ ความดันขึ้น2ครั้งเลยสองครั้งเลยนะเขาก็เลย ไม่ให้ฉีดนั่งรอจนกระทั่งครั้งที่3ความดันลดนะครับก็เลยฉีดได้น่าจะเป็นการแบบเขาเรียกว่า ตื่นเต้นมากกว่านะสำหรับคนที่ไปฉีดแล้วให้แนะนำให้โหลดแอปหมอพร้อมมาไว้นะครับเพราะว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยเห็นไหมของเขา จะมีชื่อเนี่ยอันนี้ผมลดชื่อผมทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนะครับอย่างที่บอกนะครับเสร็จแล้วในนี้เขาจะมีคำว่าฉีดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยคำว่า ฉีดแล้วนะครับ ฉีดแล้วนะแล้วก็ เราสามารถที่จะมาเช็คประวัติของเราในนี้ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับนี่นะครับ ก็ ของผมนี่ก็ฉีดวัคซีน covid 19 นะครับก็เป็น เอกสารอ้างอิงก็คือ แอสตราเซเนกานะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มแรกนะเป็นเข็มที่ 1 ฉีดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ อันนี้เป็นล็อตนะครับล็อตของวัคซีนก็คือ A1008 นะครับเดี๋ยวก็จะมีโรงพยาบาลที่ฉีดแล้วก็ จังหวัดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรายละเอียดที่ เยอะเยอะหน่อยนะก็คือรายชื่ออ้างอิงของวัคซีนที่เขาฉีดให้เรานะก็เป็นแอสตราเซเนกาครับ30 มิถุนายนเหมือนกันนะครับ เข็มที่1นะล็อตที่ A1008 นะครับ แล้วก็ไอ้ serial number นี่ก็ เนี่ย อะไรเสร็จแล้วก็ไอ้กล่องที่ 29 129 นะครับ serial number นะครับ โรงพยาบาลนะครับแล้วก็จังหวัดอันนี้ความดันโลหิตเห็นไหมความดันโลหิตของผมนี่มัน 131/70 นะอันนั้นเขาบอกว่าผมเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับความดันเลือดต่ำนะครับต่ำนะครับ ที่หมอเขาให้ใบเหลืองมานะครับแต่ยังไม่ได้ออกจากสนามนะใบเหลืองนะใบเหลืองแบบคำเตือนนะมัน ก็คือมี ความดันเลือดเนี่ยต่ำนะครับ อันนี้ก็มีส่วนสูงก็มีบอกเอาไว้นะส่วนสูงกับความกับน้ำหนักนะครับ อันนี้อุณหภูมิที่ไปนี่คือ36นะครับ วัดก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปนั่งรอแล้วก็ รอไป วัดความดันครับ อันนี้ไอ้โน้ต นี่ไม่มีนะแล้วก็ไปฉีดอีกทีนึงเข็มที่2ก็17 กันยานะครับ อันนี้เป็นอาการไม่พึงประสงค์นะสำหรับหมอพร้อมเนี่ยเขาจะมีให้เราเข้าไปนะครับให้เราเข้าไปรู้สึกว่าจะกรอกเนี่ยตรงนี้นะครับมาตรงนี้ มันจะ มีประวัติการรับวัคซีนให้เราคลิกตรงนี้เข้าไปดูนะครับสามารถที่จะแทนใบนั้นได้สามารถที่แทนใบนี้ได้นะครับ แทนใบถ้าใบนี้หายนะแล้วก็เอาตัวนั้นนะให้ด่านเขาดูแล้วก็เอาไปฉีดเข็มที่2ได้นะครับ ตัวนี้มันจะมีแบบประเมินอาการนะครับตัวนี้แบบประเมินอาการนะครับเห็นไหมครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ทั้งประวัติแล้วก็ เข้าไปกรอกแบบ อาการไม่พึงประสงค์ของผมไม่เป็นไรผมก็ติ๊กตัวแรกเลยนะแล้วก็เลื่อนลงไปส่งแบบสอบถาม ส่วนใครที่เป็นอะไรเนี่ยก็จะมีมาเยอะนะครับมีมาให้ประมาณเกือบ10 รายการนะ แบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ท้องเสียเป็นผดผื่นคันมีอาการแน่นหน้าอกจุดเสียดแน่นท้องหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีหมดเลยฮะ เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราเป็นอะไรเราก็ติ๊กไปแล้วเราก็ส่ง เดี๋ยวเขาจะมีประเมินเห็นเพื่อนที่เขาไปฉีดมานะว่า เขาจะมีมาประเมินแบบทุก7 วัน ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ว่าผมประเมินไปแล้วเข็มแรกนี่ผมประเมินไปแล้วนะครับ วันแรก ก็คือประเมินเลย อันนี้ผมก็ ใจเต้นตึ้มตุ้มต่อมนะครับก็กะว่าจะลง มาให้ดูเหมือนกันก็ต้องรอถึงวันนี้วันที่3นะผมถึงได้แบบ มันไม่มีอาการแล้วผมก็เลยแบบตัดสินใจลงมาเพื่อแบบ อย่างน้อย ผมก็กลัวนะครับ แต่ผมก็ไปฉีด แต่ว่าถ้าว่าใครที่ว่ากลัวมากๆเนี่ย หรือว่าต้องรอไฟเซอร์หรือว่าอะไร ผมก็แนะนำว่าถ้าเรากลัวนะ เราก็ แนะนำว่าให้ระวังตัวเองให้ดีๆนะ ระวังตัวเองให้ดีๆ อย่าไปในพื้นที่เสี่ยง แต่ถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย ให้หาหมอทันที นะครับ โดยเน้นเลยนะ หมอเขาบอกว่า อย่าไปพื้นที่เสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าจะไปก็ไปในสถานที่เปิด คนอย่าพลุกพล่านนะครับ อย่าพลุกพล่านนะครับ แล้วก็ของผมนี่ในส่วนที่ว่าใครจะเข้าภูเก็ตนะครับ ก็บอกว่า ถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วนะ ถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วเนี่ย ให้เข้าภูเก็ตได้นะครับ แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยฉีดเข็มหนึ่งนะ ต้องรอ14วันนะ เพื่อให้วัคซีนเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันก่อน สร้างภูมิก่อน ถึงจะผ่านเข้าออกได้ แต่ว่าจะต้องอยู่ใน เขาเรียกว่า new normal นะครับ ก็คือสวมแมส ล้างมือบ่อยๆ ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ นะครับ แล้วก็ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ก็ คือก็มาเล่าสู่กันฟังเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ ผมก็มีอาการมั่งนะครับ เวลาที่มาแล้วก็คือมึนๆหัวแล้วก็คอแห้ง แล้วก็หิวบ่อยมาก แล้วก็ง่วงนอนมากนะครับ ตอนนั้นนอนไปแบบ จำได้เลยว่านอนไปเกือบ24ชั่วโมงนะครับ นอนแล้วคือแบบไม่อยากตื่นหนักตามาก ง่วงนอนมาก ตอนนี้ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็มีอาการแบบตึงๆแขนนิดนึง นะครับ ตึงแขนนิดนึงก็เป็นอาการที่แบบว่า ไม่ใช่อาการที่หนักหนาสาหัส เป็นอาการแบบธรรมดามากเลยนะครับ ตอนนี้มาก็ไม่ได้กินยานะครับ อาการนี้ผมก็ไม่ได้กินยาอะไรครับ วันนี้ผมก็แนะนำในวิธีการปฏิบัติตัวนะครับ แล้วก็ วิธีการแบบทำให้เราห่างไกลจากไอ้โรค covid 19 เนี่ย covid 19 เนี่ย ว่าถ้าเราไม่อยากไปฉีดอย่างเหมือนผมเนี่ยกังวลนะแต่ต้องไปฉีดเพราะเชื้อมันเยอะมากขึ้นเนี่ย ก็ต้องไปฉีดนะ แต่ถ้าใครไม่อยากก็คือ รักษาตัวเองให้ดีๆ ใส่แมสล้างมือ แล้วก็ติดเจลแอลกอฮอล์ไว้เลยนะครับ ติดแมสเอาไว้เลยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด อย่าไปในสถานที่คนพลุกพล่าน แล้วก็อย่าไปในพื้นที่เสี่ยงครับ อย่าไปในพื้นที่เสี่ยง ครับ วันนี้ผมก็ ต้องกราบขอบพระคุณ บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่ทำงานในนี้ทุกคนเลยครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกศูนย์เลยนะครับที่ฉีดวัคซีนเนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังจะไปฉีดนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะครับ <laughs> ครับ วันนี้ผมก็ เขาเรียกพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับไปฉีดวัคซีนป้องกัน covid 19 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ